Ouais, bon, là, il n'y en a pas encore beaucoup, hein, pour info. Par contre, c'est que des priorités à droite.
Euh, papa, derrière nous, il y avait aucun
Ici, c'est que des priorités à droite.
Pourquoi?
อันนี้ก็จะดูวิวเชโด
C'est facile à se retenir, celle-là qui est vraiment en face, c'est rue du trente et un décembre.
Il fait beau ça avec ce temps นะ
Ouais.
วันนี้ lucky มากอากาศอากาศดี
Mais c'est comment? Et papa, comment ça se devine que c'est priorité à droite ou priorité à gauche?
ถนนเส้นนี้จะมาไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่
En fait, tu penses que je file tout droit encore là-bas?
Oui, oui, oui.
J'arrive à tourner là-bas, à gauche, tu penses?
Je pense, oui, oui. เชโดวันนี้สวยงามมาก วันนี้ก็มาเที่ยวแถวเวียกซัว ริมทะเลสาบ อันนี้มาเที่ยวยง ขับรถเที่ยวไปเรื่อยๆ ทะเลสาบวันนี้ก็อากาศดีมาก วันนี้ก็จะพามาเที่ยวท่าเรือ ท่าเรือในในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ วันนี้อากาศดีมาก นี่ก็เป็นทะเลสาบแถวยง แถวนิยง ก็ไม่ไกลจากเจนีวาเท่าไหร่ มีนารินตามมาด้วย Maintenant il ferme, tu crois? นี่ท่าเรือ วันนี้อากาศดีมาก ไม่หนาว นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ นี่ก็เป็นท่าเรือของหมู่บ้านมองชจะเป็นมองชมองช นี่ก็จะสวยมากติดกับอัน ติดกับภูเขานะปีภูเขาปีนี้ก็ไม่ค่อยมีหิมะเท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่ว่า นี่ก็จะเป็นคฤหาสน์คฤหาสน์ส่วนมากจะติดติดทะเลสาบเนาะโอ้ยเกือบหกล้ม